สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ telescopic gauge นะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่มีชื่อเรียกเป็นภาษาไทย เราจะใช้คำทับศัพท์ไปเลย สำหรับที่มาของชื่อ telescopic gauge มาจากคำว่า telescope มีความหมายว่าหดหรือลดลงนะคะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้จะมีลักษณะที่ยืดหดได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ telescopic gauge ที่นำมาให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์ Moore and Wright ค่ะ รุ่น สามหนึ่งห้าขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ ด้านในจะเป็นกล่องพลาสติกสีดำนะคะ เมื่อเปิดออกมาจะมีใบรับรองค่ะ และมีเกจทั้งหมด หก ตัวนะคะสำหรับเซตนี้ ซึ่งสามารถวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในได้ในช่วง แปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ ส่วนประกอบของ telescopic gauge ทุกตัวนะคะ ด้านหัววัดที่มีลักษณะยืดหดได้เรียกว่า Telescopic Rod นะคะ ด้านท้ายคือ Locking Screw นะคะ จะทำหน้าที่ล็อกและคลายล็อกหัววัดนะคะ ซึ่งด้านในจะมีสปริงอยู่ค่ะต่อไปมาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ สมมุติว่าเราต้องการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของเลนส์ตัวนี้นะคะ นำ telescopic gauge มากดหัววัดให้หด ล็อกให้หัววัดค้างไว้ นำเครื่องมือใส่เข้าไปในรูลักษณะเอียง สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ทวนเข็มนาฬิกา คลายล็อก ให้หัววัดเด้งออกมาแล้วเราก็ล็อกใหม่ในลักษณะพอดีไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป ใช้มือซ้ายดันตามเข็มนาฬิกาให้เครื่องมือหล่นลงมา แล้วนำค่าที่ได้จากเครื่องมือวัดตรงนี้ล็อกไว้นะคะ นำค่าไปวัดกับไมโครมิเตอร์อีกทีหนึ่งเพื่ออ่านค่า diameter ที่ได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าที่ตัว telescopic gauge ไม่มีสเกลให้อ่านค่านะคะเราจึงควรวัดอย่างน้อย สองถึงห้า ครั้งเพื่อดูค่าที่ซ้ำๆกันค่ะ ทำเช่นเดิมค่ะ กดหัววัดล็อกสกรู นำเครื่องมือใส่ในรู คลายล็อกให้ปลายหัววัดยืดออกมา ล็อกเข้าไปให้พอดี ใช้มือซ้ายดันเครื่องมือลงมาหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ล็อกค่าใช้ไมโครมิเตอร์ในการวัดขนาดและอ่านค่าค่ะ มาดูช้าๆกันอีกครั้งค่ะ กด ล็อก สอดเครื่องมือเข้า ทวนเข็ม คลายล็อก ให้ปลายยืดออกมา ล็อกให้แน่นพอดี ใช้มือซ้ายดันลงมาในลักษณะตามเข็ม ล็อกค่าไว้ นำเครื่องมือไปอ่านค่ากับไมโครมิเตอร์ค่ะค่ะ ได้ทำการวัดถึง ห้า ครั้งแล้วนะคะ ค่าอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ ได้ค่าซ้ำคือ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร สองครั้งค่ะ จะใช้ค่านี้นะคะ ข้อควรระวังหรือเทคนิคการใช้งาน เราจะโยกเกจลงมาครั้งเดียวนะคะ แล้วนำเกจไปวัดเพื่ออ่านค่าเลยค่ะข้อห้ามที่ไม่ควรกระทำนะคะ ไม่ควรโยกเกจขึ้นลงไปมาซ้ำหลายๆครั้งค่ะเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ